ด้วยเหรเอาอฟุตบอลอ๋อมามาฟุตบอลไัเี้ยอยาได้รองเท้าฟุตบอลใช่ไหมให้ขัดห้องน้ำหนึ่งห้องขัให้สะอาดนะเออหเอาให้สะอาดเอี่ยมเลยนะเอาให้สอาดเอี่ยมเลยนะโอเคเดี๋ยวอยากจะเ e ับเอเตอรเรียรไหมไหน d ่าไ Bare tro på meg. Det er nok. Hvordan jeg, jeg tro på <laughs> Borde ni skal tro på deg? <laughs> tro på din sønn. Det her er litt av armene, altså. Mm. Cái gì đó? Det là tên của tên rau Rau sao? Nó có mùi ếp Nó có mùi ếp? Thôi nào Tại sao nó có một Så bánh tráng ở trong đó? Bánh tráng? Sao anh lại không ăn? Sao? Anh ăn gì? Cái gì? Tôi คิดว่าจะได้ไหมรองเท้าเนี่ยให้ขัดห้องน้ําอาทิตย์หน้าอีกหนึ่งวันทําแบบเดิมโอเคไหมล่ะโลาก่อน <No. S 1> เออเ,เอาทำอีกนะอาทิตย์หน้าหนึ่งวัน <laughs>